นี่เป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่ผู้ขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าจะต้องรู้ เพราะว่าประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เขาจะบังคับให้ต้องมีการระบุผู้ขับขี่ครับ และจะมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมอีกตรงไหนสำหรับประกันรถยนต์ไฟฟ้าอัปเดตล่าสุด คลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเห็นจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นในท้องถนนของประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ และด้วยนโยบายจากทางภาครัฐที่สนับสนุนในเรื่องของพลังงานสะอาด เพื่อที่จะลดก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุของโลกร้อน ดังนั้นประเทศไทยจึงได้มีการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าในจำนวนที่เพิ่มขึ้น และเพื่อช่วยสร้างสังคมสีเขียวให้เกิดขึ้นครับ แต่การที่มีรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็จะมีความต้องการในเรื่องของประกันรถยนต์ที่จะมีความครอบคลุมมากกว่ารถยนต์สันดาปทั่วๆไป เพราะว่าโครงสร้างของทางรถยนต์ อี วี นั้นมีความแตกต่าง ยกตัวอย่างเช่น ระบบชิ้นส่วนของไฟฟ้า แบตเตอรี่ที่มีมูลค่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ และรวมไปถึงระบบของซอฟต์แวร์ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นทางสำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย จึงได้กำหนดรูปแบบและข้อความในกรมธรรม์ประกันภัยเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โดยเงื่อนไขการคุ้มครองใหม่จะเหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นครับ ซึ่งใจความสำคัญนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ประเด็น เดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ โดยข้อที่หนึ่งครับ เริ่มต้นจากกรมธรรม์รถไฟฟ้าต้องระบุผู้ขับขี่ ซึ่งจะแยกกลุ่มความเสี่ยงของผู้ขับขี่ให้ละเอียดขึ้น ในกรมธรรม์ใหม่นี้ครับ การคำนวณเบี้ยประกันจะพิจารณาพฤติกรรมการขับขี่ของผู้เอาประกันภัยครับ ใครขับดีไม่มีประวัติอุบัติเหตุ ก็จะได้ส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณมีประวัติประมาทบ่อยๆฮะ เบี้ยประกันก็จะสูงขึ้นตามระดับความเสี่ยง ซึ่งระบบนี้จะช่วยส่งเสริมให้ทุกคนขับขี่กันอย่างระมัดระวังมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนครับ และนอกจากนั้นครับ กรมธรรม์ยังเพิ่มความคุ้มครองเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เช่นการชดเชยค่าซ่อมแบตเตอรี่ ซึ่งจะครอบคลุมในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ในกรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้นครับ ซึ่งมูลค่าค่าเสื่อมของแบตเตอรี่จะลดลงในอัตราเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ และกำหนดค่าเสื่อมสูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานเกินกว่า ห้า ปีขึ้นไปครับ นอกจากพูดถึงเรื่องของการคุ้มครองตัวแบตเตอรี่หลักของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ยังพูดถึงการครอบคลุมอุปกรณ์เสริมสำหรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า นั่นก็คือตัว Emergency Charge ที่เขาแถมมาให้กับตัวรถครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากได้ความคุ้มครองกรณีที่เราติดตั้ง Wall Charge เพิ่มเติม เราสามารถซื้อกรมธรรม์เพิ่มได้ครับ และก็ยังครอบคลุมในเรื่องของซอฟต์แวร์ของตัวรถที่อาจจะทำงานผิดพลาดด้วยเช่นเดียวกันครับ และในหัวข้อสุดท้ายครับ ปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันและการคุ้มครองของกรมธรรม์ ค่าเบี้ยประกันสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั้นจะมีค่าเฉลี่ยสูงกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไปประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากค่าแรงและค่าอะไหล่ที่ยังต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แต่ในอนาคตหากประเทศไทยมีผู้เชี่ยวชาญและผลิตอะไหล่ได้เอง ตัวค่าเบี้ยนี้จะลดลงครับ และนอกจากนี้ครับ กรมธรรม์ยังให้ความคุ้มครองหลักถึง สาม ด้านเหมือนกับรถยนต์สันดาปทั่วไปเลยนะครับ คือการคุ้มครองต่อบุคคลภายนอก คุ้มครองต่อกรณีรถยนต์สูญหายหรือไฟไหม้ และคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถเองด้วยครับ และในกรณีที่มีอุบัติเหตุและผู้ขับขี่ไม่ได้ระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์ บริษัทประกันก็ยังคุ้มครองความเสียหายต่อบุคคลภายนอกและตัวรถ แต่ว่าผู้เอาประกันจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายส่วนแรกตามกรมธรรม์ครับ และนี่คือภาพรวมกรมธรรม์ประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่จากทางคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย ซึ่งออกแบบมาให้ตรงกับความต้องการและก็ความเสี่ยงของรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ สำหรับใครที่กำลังใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ หรือกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า ลองพิจารณารายละเอียดของกรมธรรม์นี้ดูนะครับ เพื่อความคุ้มครองที่เหมาะสมกับรถยนต์ไฟฟ้าของคุณ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมครับ สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางของคปภ.และในคลิปนี้ผมต้องไมมดขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ